กำลังจะออกหมายครับ นี่ครับน้ำเต็มครับ
ลำนี้ไม่ต้องจุลกักนะโอ้
หมายแรกครับ วันนี้มาลองเหยื่อใหม่ครับ เหยื่อใหม่คันใหม่ครับ นี่ครับ เปียวกุเฮอริเคนครับ เหยื่อพาร่าครับ แคร้งอะไรวะไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรเลยครับ หมายแรกครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม้ครับ ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ ไม่ต้องหลายไม้ครับ ไม้เดียวถ้าไม่มีตัวนี่เปลี่ยนไม้เลยครับ
ลึก ลึกกว่า
ตัวถ้าโดนจักรยานนั่นนะครับ ว่าหมาอุ้มเรือ เรื่องหนึ่งให้ทัด
อุ้ยโดนแล้วครับหัวเรือครับ ไซส์สิบครับโอ้โห
บังคังครับ
โอ้โห
โอ้ยอ้วนกว่านี้ชม
เบิกเลิกครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับก็ปล่อยทีหลัง
ตัวนะน้อง
ไปเลยไม่ถึงไม่ถึงขนาดเราปล่อยครับ
ปล่อยครับ ไม่ได้ขนาดวันนี้ไม่ถึงรูเราไม่เอาครับ
ไม่ถึงสองโลเราไม่เอาครับ
ไปครับ
ไม่ถึงสองโลเราไม่เอาครับ
ไปสองโลแล้วก็ปล่อยมาเยอะแล้วครับ
เปลี่ยนหมายครับ อันนี้ตัวที่ได้ทีแรกนะครับ ปล่อยแล้วนะครับ
โดนครับ
โอ้โห ปลาตังครับโอ้
ปลาตังครับ โอ้โหปลาตังครับ
ตังครับ
ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรครับ ไตบอกเกาเสือครับ เมื่อกี้กัดตัวนี้ครับเหยื่อโยซุริ
โอ้โห เด็ดจริงๆครับ
โยซิโยซุริทั้งลำแล้วครับตอนนี้
ของใจครับ
ของไตด้วยครับ
ตายมากันเป็นฝูงครับ
ฝูงเดียวกันหมดเลยครับ เกิดพร้อมๆกันครับตัวเท่าๆกัน
โคตรกูคนเดียวไปเพื่อนเพื่อน
บริษัทโยซูริว่าไงครับ
ถึงที่หมายแล้วครับเอาเลยครับ
โอ้โหครับ วันนี้ครับรวมไม่ ไว้ใจไม่ได้ครับ ปล่อยแพะบนเรือครับ อยู่ครับอยู่
โอ้ใส่ตึงมือครับ
โดนอีกแล้วครับ โอ้ย
โดนอีกแล้วครับเก๋าทานครับตัวนี้ ไม่ถึงสองโลเราปล่อยแล้วครับ เก๋าทานครับ เลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนครับนี่
คนตรงนี้
นี่ครับ วิธีหาหมึกแม่วายครับ เดี๋ยวเราจะตกเหยื่อสดกันครับ ก็ทำแบบนี้ครับหาแม่วายครับ นี่ครับ
ของดีครับโอ้เจอไปทิ้งมาด้วยครับ โอ้
ปลาพาเข้ารูนี่เองครับกุศลาดครับ โลละสี่พันห้าครับที่นี่
คนต้องไปปากเลย
อ่าไปดูมุนมา
ตัวเหยื่อหน่อยครับ นี่ครับ โอ้โห
โอ้ โห
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับโยซุริครับ โอ้โห
โอ้
อยู่แล้วครับ โอ้โห เก๋าทางอีกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปใส่กระชังไว้ก่อนครับ มีไซส์สิบครับตัวนี้ เลี้ยงให้พีก่อนแต่ว่า
ว่าหนักแล้ว
กดถ่ายไม่ทันครับ นี่ครับ ดอกแดงครับก็ยาวเรียกดอกแดง สองโลครึ่งครับตัวนี้
โอ้
เราไม่ปล่อยนะครับถ้าสองโลครึ่ง นี่ครับ มันกัดครับ เลือดออกเลยครับ ออกไหลครับ
โอ้โห
ปลด ปลดเหยื่อแป๊บเดียวครับ ครับไม่ถึงครับสองโลครับ
ไหวครับ
ปล่อยลงแม่น้ำครับ
โอ้ หาอะไรกินมาเลยครับวันนี้ตกปล่อยอย่างเดียว
ลงแล้วครับ
เลี้ยวครับ เริ่มตกเลี้ยวครับ
ลูกปลาครับ ของผมกินเลยลูกปลา
ไม่เรียกแล้ว
หมายเลขครับ นี่ครับ
โอ้โห โอ้โห อย่ามาให้ดู
กินเหยื่อราพาร่าครับรอบนี้
ผมหน้าไม่ปลาครับ
ไซส์สิบครับตัวนี้
สามตัว
ก็ยึดก่อนมันโอนเลยอ่ะ อุ้ย ใส่ตึงมืออีกแล้วครับ ผงเหมครับ อย่าโยซูริครับ สปอนเซอร์อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เครื่องดื่มนะครับ เปลี่ยนเป็นเรือปลาล่าครับ ดำลึกตัวนี้ หกสิบเมตรดำครับ นี่ครับ เกี่ยวหลักหูมาครับตัวนี้ เหยื่อโยซูริครับ โอ้ยครับ
กระพงแดงครับ
ตึงครับ
กระพงแดงไซส์สาม น่าจะไซส์สามครับ ตามมาสองตัวเลยครับ ดูดีๆนะครับ เมื่อกี้มันกัดท่อนไม้ครับ ต้องรีบ ขว้างเหยื่อปลอมเลยครับ เผื่อมันกินครับ แต่น่าจะไม่ทันแล้วครับ แต่ลองได้ครับ ตัวที่ตามหลังมามันขึ้นมากัดท่อนไม้ครับ ถ้ามีเหยื่อปลอมตัวนั้น น่าจะอยู่ครับ ทั้งสองตัวครับ
นี่ครับ โอ้ของไตครับเอาอีกแล้ว ดอกแดงครับ ไซส์สิบ แวะพักกินข้าวครับ นี่ครับ นี่ครับ สองถุงครับ นี่ครับของไตวันหนึ่งแกกินเท่านี้ครับ แวะกินข้าวครับ แวะกินข้าวบ้านไต่ครับ แกมีบ้านหลายหลังครับไต่ครับ ขึ้นเรือครับ
นี่ครับ กดถ่ายไม่ทันครับ ไต่บอกเขาเรียกราปูไอเท่งครับ ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกอะไรกันนะครับ
มันนะ
มันก็รอเลย
โอ้ยจริง ว่าว่า
นี่ครับของไตครับ
สามโลแล้วไม่เอา
ไม่ได้ไซส์สามเราปล่อยนะครับ
โดนมัดไปเลยตอนนั้น ช่วยงูเดียวโอ้ตามมัน วัวกันนี่แล้ว แต่วันนี้มัน ร่วมวัน
กลับบ้านครับ